สวัสดีครับ www.chicslim.com นะครับ คลิปนี้เป็น วิธีสอนการชำระเงินนะครับ ที่สั่งซื้อสินค้าภายในเว็บ Chicslim นะครับ ก็คือก่อนอื่นเลย ลูกค้านะครับทำการล็อกอินเข้าสู่ เว็บก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ได้ล็อกอิน แต่ว่าถ้าล็อกอินแล้วก็เดี๋ยวดูในขั้นตอนถัดไปนะครับ ตรงนี้มิกเลือกล็อกอินก่อนนะครับ user ที่มิกใช้ก็คือ when to password 123456 นะครับ สถานะมิกก็ยังเป็นลูกค้าอยู่นะครับ กดเลือกเข้าสู่ระบบเลยครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เว็บก็จะไป สู่ หน้าของระบบสมัครไอหน้าของระบบสมาชิกนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า เราสั่งอะไรไป มีเลขที่ใบเสร็จ ให้เห็นนี่นะครับ นี่คือเลขที่ใบเสร็จที่ขึ้นต้นด้วย SP 5 x x x อะไรก็ว่าไปของแต่ละบุคคลก็จะไม่เหมือนกัน เมื่อเรามีเลขที่ใบเสร็จเสร็จแล้ว ทีนี้เราต้องการชำระเงินให้กับ ทางเว็บแล้ว ก็เข้าไปดูในวิธีการชำระเงินนะครับ ตรงนี้มิก็จะทำรายละเอียดต่างๆนะครับ ในการชำระเงินขั้นตอนการชำระเงินนะครับเอามีพูดง่าย ๆนะครับ ขั้นตอนวิธีการชำระเงินนะครับ เมื่อเลือกสินค้าเสร็จแล้วช่องทางแรกนะ ก็คือลูกค้าสามารถ โอนเงินเข้า ATM ที่เห็นมีให้เลือกเลย ตั้งแต่กรุงเทพกรุงไทยกสิกรไทยพาณิชย์กรุงศรีนะครับ หรือว่าจะเลือกชำระเป็น PayPal Pay สบาย PayPal Pay สบายเนี่ย ลูกค้าจะต้องมี ID ด้วยนะ แล้วก็ใช้ ID นี้เลย ส่วนกลับมาที่ช่องทางที่ 1 เมื่อโอนเงินเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ โอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะแจ้งให้ทางเว็บรู้แล้วว่า เออ เราโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือช่องทางแรก ส่งมาเป็นข้อความหรือ SMS เข้ามาได้เลย ที่เบอร์ 0914499005 ว่า ตอนนี้พิมพ์เข้ามาเลยนะครับว่า เลขที่ใบเสร็จที่เราได้ตอนแรกใช่ไหมที่มีอยู่ในอีเมล แล้วก็อยู่ในหน้าของระบบสมาชิก ก็เลขที่ใบเสร็จที่เราสั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นต้น SP AAX อะไรก็ว่าไปเมื่อกี้มัน SP สมมุติว่าเป็น SP 108999มีก็พิมพ์เลย SP 108999โอนเข้าอะไร เข้าธนาคารกสิกร ปุ๊บ วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่สมมุติมิกโอนวันที่ 12 นะครับ เดือน 12 ปี 2012 มิกก็เขียน 12 12 12 แล้วก็โอนเวลาประมาณกี่โมง แล้วก็ยอดทั้งหมดเท่าไหร่ ตรงนี้ แค่นี้นะครับ พิมพ์แค่นี้ทางเราก็จะรู้แล้วว่า คุณสั่งอะไรมาบ้าง เพราะว่า รายการสินค้าชื่อที่อยู่เนี่ย มันจะอยู่ในเลขที่ใบเสร็จที่ SP 108999 อะไรอย่างเงี้ยครับ จะอยู่ในนี้แล้ว ตรงนี้ก็คือ ชำระ ถือว่าเป็น เสร็จสิ้นในวิธีการชำระเงินในช่องทางแรกนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่สะดวกช่องทางนี้อ่ะ บางคนพิมพ์ไม่ถนัด ก็เปลี่ยนเป็นช่องทางที่ 2 ใช้อีเมล เลือกช่องทางนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกใช้โทรศัพท์ก็จะเป็นทางอีเมล ก็คือส่งข้อความนะครับ แจ้งชำระเงินนะครับ มาที่อีเมล อย่างเช่นเหมือนกัน พิมพ์ถึง ตรงนี้นะครับ ขอแก้ไขนะครับ อีเมลจะเป็น chicslimfit@gmail.com แต่ตรงนี้เดี๋ยวมีแก้ไขนี้ยังไม่ได้แก้ไขนะครับ ตรงนี้ ตอนแจ้งก็คือแจ้งเป็น chicslimfit@gmail.com แล้วหัวเรื่องก็คือแจ้งชำระเงิน แล้วส่วน detail ก็เหมือนกันคล้ายๆ SMS นะครับ เมื่อ เขียนอีเมลเสร็จแล้วก็ส่งอีเมลก็ได้ แต่ช่องทางนี้ ลูกค้าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง ส่งก็ได้ครับ เพราะว่าช่องทางนี้จะค่อนข้างตรวจสอบยากนิดนึง แต่ว่าช่องทางของ SMS หรือว่า แจ้งผ่านหน้าเว็บบอร์ด ช่องทางที่ 3 นะครับ จะเป็นการแจ้งผ่านหน้าเว็บบอร์ด ก็คือถ้าเราไม่สะดวกทั้ง 2 วิธีแรกอ่ะ เราโพสหน้าเว็บบอร์ดเลยก็ได้ ก็จะเข้าไปที่เมนูนะครับ เมนูของเว็บบอร์ด เราเข้าไปที่เว็บบอร์ดนะครับ แล้วก็เลือก มันจะมีเป็นหมวดหมู่ย่อยให้นะครับ แจ้งการชำระเงินการส่งสินค้า นี่ก็จะเห็นนะครับว่ามีลูกค้ามีคุณเสมอแขฝากมิตร นี่เคยแจ้งเอาไว้ เราลองกดดูตัวอย่างก็ได้ครับ เขาแจ้งยังไง แล้วเราก็แจ้งเหมือนเขาปึ๊บ ทีนี้ก็นี่ก็จะเป็นวิธีที่ 3 ในการแจ้งชำระเงินนะครับ หรือว่า ไม่สะดวกทั้ง 3 วิธีเลย เอาวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือโทรมาเลยครับ โทรมาแจ้งเลย ทางเราก็จะถามว่า เลขที่ใบเสร็จอะไรนะครับ โอนเข้าธนาคารอะไร ยอดเท่าไหร่ เวลาอะไร เวลาอะไรวันที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ แค่นั้นเอง ก็ถือว่าเป็นการ แจ้งชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ทางเราก็จะจัดส่งสินค้าให้ภายในวันที่แจ้งชำระเงิน แล้วก็สินค้าถ้าเป็น EMS ก็ได้รับวันถัดไปเลย ถ้าเป็นลงทะเบียนก็รอนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าสิ้นสุดในการสั่งซื้อสินค้าสำหรับ เว็บชิคสลิมนะครับ หากว่าสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจโทรมาถามก็ได้ครับ ที่เบอร์ 0914499005 นะครับ ก็วันนี้ก็หมดแล้ว ขอบคุณนะครับที่สั่งสินค้ากับเว็บเราที่อุดหนุนกับเว็บเรา ยังไงก็ขอให้ ผอมๆ สวยๆ ขาวๆ หล่อๆ กันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ